สวัสดีครับผมมาฟังเพลงกันเลยกับชีวิตนะครับ ชีวิตเกิดมาวาสนามันต่างกัน เลือกทำโน่นนี่นั่น คิดไปวันๆหรือฝันไป เอาความจริงไว้ ว่าเป็นใครมาจากไหนกัน
มาม่าไข่ดาวเหมือนเดิม
สู้ดิ้นรนค้นหากัน สักวันต้องใช่ตัวเรา ตื่นขึ้นมา มาม่าไข่ดาวเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเพิ่มเติม ชีวิตเดิมๆคนขายแรง สู้กันต่อไปพี่ๆน้องๆที่ขายแรง และอย่าได้คิดระแวง เราคนขายแรงแลกเงิน กินได้กินไป อะไรอะไรก็กินได้ อดอดอยากอยากผ่านมาก็มากมาย กินอยู่ได้สบายดี ไม่คิดสักนิดว่าจะมีได้ดี ถ้าไม่ถูกหวยวันนี้ ไม่มีวาสนานะจ๊ะนะจ๊ะ ตื่นเช้ามา มาม่าไข่ดาวเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเพิ่มเติม ชีวิตเดิมๆเพิ่มแค่แรง สู้กันต่อไปพี่ๆน้องๆที่ขายแรง และอย่าได้คิดระแวง เราคนขายแรงแลกเงิน กิน
นะจ๊ะ
ได้กินไป
นะจ๊ะ
อะไรอะไรก็กินได้ อดอดอยากอยากผ่านมาก็มากมายกินอยู่ได้สบายดี อย่าลืมรักษาคุณค่าทางความดีตราบชีวิตนี้ จะฟรีได้แค่แรงใจ ตื่นเช้ามา มาม่าไข่ดาวเหมือนเดิมไม่มีอะไรเพิ่มเติม ชีวิตเดิมๆเพิ่มแค่แรง สู้กันต่อไปพี่พี่น้องๆที่ขายแรง และอย่าได้คิดระแวง เราคนขายแรงแลกเงิน กินได้กินไปอะไรอะไรก็กินได้ อดอดอยากอยากผ่านมาก็มากมาย กินอยู่ได้สบายดี อย่าลืมรักษาคุณค่าทางความดีตราบชีวิตนี้ จะฟรีได้แค่แรงใจ